สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ วันนี้พามาดู Isuzu Giga เข้าใหม่กันสักหน่อยครับคลิปนี้ วันนี้มีมาใหม่สองคันครับ แต่ว่ามีให้ชมสามคัน แต่ว่าว่างอยู่สองคันนะ นี่ก็ คันแรกครับ เป็น สิบสองล้อเตี้ยทั้งคู่เลยครับผม ก็เป็นเครื่อง หก ยู แซด ขีดสิบสี่ นะครับ ตัวประมาณสักปี สองพันสิบหก ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวคันแรกเลย ชุดแต่งข้างหน้าครับประมาณนี้ กันชนหน้าโครเมียม แก้มโครเมียม ซี่หน้าโครเมียม แล้วก็ขอบกระจกโครเมียมนะครับ ส่วนขากระจกก็จะเป็นขากระจกเหล็กดำๆอยู่ เนี่ย สีขาวมาเลยครับคันแรก แต่ว่าต้องบอกว่าคันหลังที่ว่าเราจะพาไปดูเนี่ย คันหัวสีเขียวนะฮะ ที่ว่าเรากำลังจะพาไปชมต่อไปนี้เนี่ย มันสวยกว่านี้อีกนะ อันนี้คือยังแบบ อ่า ยัง ยัง ยังลองๆอยู่นะครับ ประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็นล้อมิเนียมมาทั้งหมด สิบสอง ล้อเลยนะฮะ ล้อมิเนียม สิบสอง ใบเลย คัสซีก็ตามสภาพเลยครับ คัสซงคัสซีนะ ประมาณนี้เลย นี่เกียร์ธรรมดามีรีทาร์ดไฟฟ้ามาให้ด้วยครับ เกียร์ธรรมดาเดินหน้าเจ็ดเกียร์ แปดเกียร์ถอย เนี่ยครับ หน้าแหนบหลังถุงลม ถังน้ำมันเดิม สามร้อย ลิตรนะครับ ถัง สามร้อย นี่ประมาณนี้ คัสตรงคัสซี คัสซีเดิมนี่ต้องบอกว่ามายาวจริงๆนะ ประมาณ เก้าเมตรครึ่งต้องมีนะครับ เก้าเมตรครึ่งเนี่ย ล้อมิเนียมนอกใน นี่ ประมาณนี้ หลังถุงลม ดูสภาพเพลากันก่อนครับประมาณนี้นะ นี่เลยครับ มาดูฝั่งขวากันสักหน่อย รหัส ซี วาย เจ นะครับอันนี้ ซี วาย เจ เจ็ด เจ็ด บี นี่ประมาณนี้เลยครับ ดูกันเอาตามในคลิปเลย เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องไปฟังดิ สตาร์ทได้เปล่าไม่รู้ แบตพอเปล่า นี่ภายในครับผม เดี๋ยววางแก้วก่อน นี่ ระบบภายในครับผม นี่นับปงนับปัด ไฟไม่พอ นะครับประมาณนี้ มีมาโมริ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น อ๋อเป็นจออย่างนี้เลยครับเป็นจอเครื่องเล่นอย่างนี้เลย ติดมาจากญี่ปุ่นเลยเนี่ยแล้วก็แอร์ auto ครับผมแอร์ไฟฟ้า เนี่ย แล้วก็พวกปุ่ม option ต่างๆครับผมนี่ สวิตช์ diff lock นะ cruise control กันออกนอกเลนนะครับ อะไรเนี่ยเพียบเลย ดามเกียร์ เจเดนหน้า เนี่ย รถใส่อาหารคันหน้าแล้วก็เปิดตู้ครับผมอ๋อเรียกว่าคันนี้เป็นรถตู้ปีกต้องมาก่อนนี่ครับดูผม มีปุ่มสวิตช์ด้วยนะ กระจกกระจกประตูประตู ประมาณนี้ แล้วอะไรเนี่ยเนี่ยมันคืออะไร เนี่ย โฟกัสเนี่ยครับ มันมีอยู่สองข้างเลย อันนี้ก็เป็น ไอตัวกล้องครับผมเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่ว่ารักษา ระยะห่างข้างหน้านะครับที่มีระบบนี้มาในรถนะก็จะตัวจับอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลย เนี่ย ประมาณนี้อ๋อตรงนี้เขาก็เป็นที่วางของใช่ไหมเนี่ย ตรงนี้ตรงกระจก หลังแคปเนี่ย นี่ครับผม เบาะเบอะ นะประมาณนี้ พวงมาลัย multifunction เนี่ย โอเคไปชมคันเขียวกันนี่ครับระหว่างไปคันเขียวนะมาเจอคันนี้กันก่อนครับ คันนี้มีเจ้าของกันนะยังสวยเลย ล้อมิเนียมไปปรับเงามาแล้วก็แกมโครเมียมครับโอ้โหดูสภาพดิ สวยนะโอ้โหคลีนจัดเลยคิดถึงรถแห่คันที่ส่งลูกค้าชัยภูมิไปเลยครับ แต่ว่าเคสลูกค้าชัยภูมินี่เขาเอ่อลงยางเอ่อสองแปดห้าเจ็ดสิบสิบเก้าครึ่งนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็ยังเป็นสองสี่ห้าอยู่ แล้วก็เป็นยางญี่ปุ่นด้วยนะครับเป็นยางญี่ปุ่นสภาพดี ยางยังยังเต็มอยู่เลยคันนี้นี่ครับ โอ้ยสวยมากล้อมีเนียมด้วย เจ๋วจริง คันทรงคันซีก็เก็บมาแล้วครับเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ Smoother นะ Smoother สิบสอง speed นะครับวันนี้ ถังน้ำมันเลดด้วย กองดักน้ำพร้อมเลยนะครับโอเคมาดูคันเขียวกัน คันเขียวหัวสูงเลยครับมาเป็นให้รูปเลยมาพร้อมกับแก๊ปบัง แดดด้านหน้านะครับ โอ้ยรอนะ เป็นสีเขียวแก่เลยครับ เขียวแก่เลย นี่แก๊ปบังแดดด้านหน้า เป็นพลาสติกนะครับพลาสติกดำไปเอ่อดำไปใสนะ เนี่ยขากระจกชุบด้วยอ่ะ ขอบกระจกโครเมียมแต่ว่าบานนี้ ไม่อยู่บานหนึ่ง เนี่ยครับแล้วก็ฝั่งขวานะ นี่แก้มโครเมียมครับกันชนโครเมียมนะแล้วก็ซี่หน้าโครเมียม นี่โลโก้เงาด้วย ด้านข้างครับบังตอก็นี่ครับเต็มระบบเลย โครเมียมเงาเลยนะ บันไดสามขั้นครับวันนี้ เนี่ยดูคัสซีก่อนเออล้อมีเนียมด้วยอันนี้ก็ล้อมีเนียมทั้งหมดเอ่อสิบสิบสองใบเลย นี่ดูคัสซีครับผมคัสซีเดิมๆมาเลยนะอันนี้ยังไม่ได้เก็บสีเลย โอ้โหดูสภาพครับผม เลี่ยมกริปเลยอะบอกเลยเลี่ยมมากเลี่ยมเชี่ยมมากๆเลย โอ้ยดูความสวยงามครับผม นี่ คัสซีสวยจริงคันนี้ ต้องบอกงี้นะ เห็นดูคัสซีก่อนเดี๋ยวค่อยดูเพลา อันนี้ก็ด้านหลังก็มีรอยสนิมครับผม นี่ตรงปลายครับผม อุ้ยแต่ว่าอ๋อมันมีแค่ตรง แท่นอย่างเดียวที่ว่ามีสนิมนะฮะสนิมแต่ว่าช่วงท้ายสุดกับหน้าสุดนี่ยังสวยครับสวยมากแต่ว่า ดูครับความเป็นสนิมก็กินแค่ผิวๆจริงๆนะมันก็ไม่ได้กินเยอะอะไรเลยมากมาย นิดเดียวครับผมนิดเดียวมากน้อยมาก ถังน้ำมันสามร้อยลิตรนะครับถังน้ำมันเหล็ก ถัง AdBlue มาพร้อมเลย นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็เกียร์ธรรมดาเจ็ดเกียร์เดินหน้านะครับมาพร้อมกับ retarder ไฟฟ้า เบรกเสริมนะฮะเป็นเบรกไฟฟ้า นี่ดูตัวเพลากันก่อน นี่เป็นแท่นหลังถุงลม โอ้ยนี่ครับผมโอ้ยเป็นไงสวยปะล่ะ สวยนะ สวยอยู่สวยอยู่ นี่ ดูกันเอาเลยนะ อือหือใช้ได้นะ สวยนะคันนี้ สวยเลยล่ะสสภาพนี่คือคืองามเลยครับ ล้อมิเนียม นี่นอกใน โอเค เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดิ สตาร์ทเครื่องได้เปล่า แบตพอเปล่าไม่รู้นี่ครับ บันไดสามขั้น นี่หน้าปัด นี่ สตาร์ทเครื่องได้ด้วยอันนี้ นิ่มๆนิ่มๆ นิ่มอยู่นะคันนี้ เกียร์ธรรมดาเดินหน้าจัดเกียร์นะครับ จัดเกียร์เดินหน้านี่แอร์ออโต้ด้วย นี่แล้วก็มีระบบครบเลยครับผมเหมือนคันแรกเลยนะ รักษาระยะห่างคันหน้าการออกนอกเลนนะครับแล้วก็อืมเนี่ย cruise control option ที่ติดรถมานะครับที่ที่เห็นกันอยู่เนี่ยนะ พวงมาลัย multifunction นะครับนี่ประมาณนี้ อ๋อตู้ปีกต้องประกัน นี่ครับหัวสูงภายในนะ กว้างขวางดีจริงๆ โล่งๆเลยครับผม กิก้าหัวสูง เออนี่เปิดไฟละ ประมาณนี้เลย โอ้โหฝุ่นท่วมเลยเหยียบคันเร่งที โอ้แต่ว่าเงียบดีมากเลย เงียบฉี่เลย อืม ประมาณนี้ วัยรุ่นกิก้ากิก้าญี่ปุ่น สิบสองล้อเตี้ยครับผมสเปคนี้ก็สามารถใส่ได้ สามสิบตันนะครับตามพิกัดน้ำหนักบ้านเรานะฮะอันนี้ก็จะเป็นยางเบอร์สองสี่ห้าเจ็ดสิบยี่สิบสองจุดห้าเอ้ยขออภัย สิบเก้าจุดห้านะครับยี่อ่าสองสี่ห้าเจ็ดสิบสิบเก้าจุดห้าไม่ใช่ยี่สิบสองจุดห้านะถ้ายี่สิบสองจุดห้านี่คือเป็นพวกยางใหญ่เลยครับผมนะโอเคนะฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้สนใจก็ลองติดต่อทักทาย มาสอบถามกันดูได้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะฮะถ้าเกิดว่าออกคันแรกก็ต้องใช้คนค้ำเช่นเคยโอเคเจอกันคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ